สมอง นะเมื่อประมวลได้ว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องน่ากลัวน่าตกใจปุ๊บมากระตุ้นให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้นกล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะ จะต้องพร้อมที่จะต่อสู้หรือจะวิ่งหนี Anxiety Disorder จะเกิดขึ้นก็คือ
ตั้งใจ
วันนี้ผมขอพูดถึงความผิดปกติทางจิต
ทุกนาที หวังดี
ที่ส่งผลต่อร่างกาย
ทุกขั้นตอน
นะฮะ สิ่งนี้เรียกว่า Anxiety Disorder หรือโรควิตกกังวล ผมอธิบายอย่างนี้ก่อน เวลาคนเราเนี่ยมันมีอะไรมากระทบ ไม่ว่าจะเป็น กระทบข้างนอกนะจากภายนอกอาจจะมีคนมาต่อว่าตะโกนด่าอย่างงู้นอย่างนี้ หรือ เราไปเก็บเรื่องอะไรบางอย่าง ไว้ในใจแล้ว เรานึกเรื่องนั้นขึ้นมานะฮะ บางครั้งเนี่ยมันทำให้เราวิตกกังวลหรือตื่นกลัวมากเนี่ย ถึงขนาดที่เรียกว่า มันส่งผลเสียกับร่างกายเราได้ มันเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาของร่างกายอันหนึ่ง นะ ที่มันจะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าจะสู้หรือจะหนี นะเหมือนกับมีใครมา จะคุกคามเราเนี่ยเราต้องตัดสินใจว่าเราจะสู้กลับไปหรือเราจะวิ่งหนีไป นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สมองนะเมื่อประมวลได้ว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องน่ากลัวน่าตกใจปุ๊บเนี่ยมันส่งสารสื่อประสาทตัวหนึ่งนะครับบางคนอาจจะเรียกว่า นอร์อะดรีนาลีนเนี่ยนะครับส่งไปที่ต่อมหมวกไตให้ต่อมหมวกไตเนี่ยหลั่งสารตัวหนึ่งก็คือไอ้ฮอร์โมนที่เรียกว่าอะดรีนาลีน มาทำอะไรครับมากระตุ้นให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้น มันปั๊มเลือดเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อมากขึ้น กล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะ จะต้องพร้อมที่จะต่อสู้หรือจะวิ่งหนี นะเสร็จแล้วปุ๊บ AnxietyDisorder จะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าสมมุติว่าคุณ เกินไป คือไอ้ปฏิกิริยาของร่างกายที่ว่านี้มันเวอร์อ่ะมันทำมากเกินไปอ่ะนะครับมันทำให้สุดท้ายเราทำอะไรไม่ได้ สู้ก็ไม่ได้สู้หนีก็ไม่ได้หนีแล้วก็วิตกกังวลซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่แบบนั้น อาการ นะอาการของคนที่วิตกกังวลแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลย นะฮะ มีนอนยากมึนงงปากแห้ง ตื่นกลัวตื่นเต้นกังวล panic นี่เห็นไหม panic เข้ามาอยู่ในนี้แล้วด้วยนะฮะ รู้สึกหวาดกลัว รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง กล้ามเนื้อเกร็งแข็งตัวเพราะอย่างที่บอกไง คือพอมีเลือดเข้าไปปุ๊บมันพร้อม แต่มัน เหมือนสตันอยู่อย่างนั้นน่ะ สู้ก็ไม่สู้หนีก็ไม่หนีปึกเกร็งแข็งปัก บางคน นะฮะบางคนเกร็งจนกระทั่งหายใจไม่ได้เพราะไอ้กล้ามเนื้อที่มัน ช่วยให้ปอดเนี่ย ขยายตัวหรือหดตัวเนี่ยมันไปมีปัญหาไปด้วยนะฮะ แล้วก็บางคนมีเรื่องของการคลื่นไส้ หัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดปกติ เหงื่อออกนะฮะแล้วก็เย็นตามมือตามเท้านี่ไงที่ผมบอกเลือดไปอยู่แค่กล้ามเนื้อครับไปไม่ถึงปลายมือปลายเท้าพอเลือดไปไม่ถึงแล้วนอกจากเย็นแล้วบางคนชาบางคนมีอาการที่เหมือนเป็นเหน็บ ยิบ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 นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีอาการที่แบบว่าเหมือนอยู่ไม่สุขอยู่นิ่งไม่ได้สงบไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แบบว่า อะไรยังไงไปไหน อย่างนี้เป็นต้น คำถามก็คือว่า AnxietyDisorder แบบนี้เนี่ยนะฮะ มันมีสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไร คำตอบคือ ยังไม่มีใครสรุปได้แน่นอนว่าเกิดขึ้นจากอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ในเมื่อเป็นอย่างนั้นผมเรียนทุกท่านแบบนี้ ที่ผมได้เรียนมาจากอาจารย์ของผมเนี่ยนะฮะ ในเชิงอายุรเวทเนี่ยท่านบอกว่า เสาหลักของสุขภาพเนี่ยมันมีอยู่4อย่าง ร่างกาย จิตใจ อารมณ์ ฮอร์โมน ผมบอกได้เลยว่า AnxietyDisorder อาจเกิดขึ้นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนก็ได้ เพราะร่างกายจิตใจอารมณ์ฮอร์โมนสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีปัญหาสิ่งอื่นก็มีปัญหาได้หมด ในข้อมูลที่ผมอ่านอยู่นี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าหนึ่งในสาเหตุนั้นคือ brain chemistry ก็คือความไม่สมดุลของสารเคมีในสมองนี่พูดจาแบบหรูๆนะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ฮอร์โมนในสมองหรือสารสื่อประสาทในสมองบางอย่างมันผิดปกติ มันไม่สมดุลกัน นะฮะ คำถามก็คือนี่คือสาเหตุหรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะเป็นผลที่เกิดขึ้นจาก มีทรมาหรือมีเหตุการณ์ที่แบบว่า มีความรู้สึกเจ็บใจปวดใจทุกข์ใจรวดร้าวใจมากๆในอดีต จนทำให้จิตใจหดหู่ ไม่เป็นอันกินอันนอนสุดท้ายพอไม่เป็นอันกินอันนอนมากๆฮอร์โมนผิดปกติ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะหรือบางคน ฮอร์โมนอาจจะผิดปกติมาตั้งแต่ต้นก็ได้ไม่มีใครรู้ นะครับก็ ยากมากผมเชื่อว่า คนที่เป็นนั่นแหละถ้าท่านรู้และยอมรับว่าท่านเป็นท่านอาจจะสามารถบอกได้ด้วยตัวเอง ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร นะครับ คราวนี้ถ้าเราพบว่าเราเป็น นะ เราต้องทำยังไงบ้าง บางทีอาจจะต้องอยู่กับมันไปในระยะเวลานานหรือว่าตลอดชีวิต แต่อย่างไรก็ตามเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ต้องบำบัด อันดับแรกเลยมันมีการบำบัดทางจิตนะครับท่านสามารถไปปรึกษากับจิตแพทย์หรือว่า นักจิตบำบัดได้ อันดับที่2คือบำบัดด้วยยา ใช่ครับ บางครั้ง มันต้องใช้ยานะครับ แม้ผมจะส่งเสริมการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบให้ตัวเองหรือคนที่ใกล้ชิดรู้จักเนี่ย ทานยาเนี่ย แต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราแค่แบบ ดูแลสุขภาพเชิงป้องกันอย่างเดียวแล้วมันไม่ไหวเนี่ย มันต้องเอายามาเหมือนทิ้งระเบิดตุ้มเพื่อให้มันชะงักไอ้วงจรอุบาทหรือว่า จัดการกับอาการบางอย่างหยุดปึ๊กทีหนึ่งไปก่อน นะฮะก็อาจจะต้อง ยอมใช้แบบนั้นหรือบางคนอาจจะต้อง ใช้ในระยะยาว นะครับเช่นยาที่ช่วยลดความกังวลนะครับยาคลายเครียดหรือว่ายาที่เกี่ยวข้องกับการไป ลดการทำงานของ receptor หรือตัวรับ อะไรบางอย่างเช่นการรับสารสื่อประสาทอย่างที่ว่านะฮะ เพื่อให้ฮอร์โมนบางอย่างมันหลั่งน้อยลงอย่างงู้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อ่ะอันที่3นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวัน เช่นอย่างเมื่อกี้ผมพูดว่าคนบางคนเนี่ยเป็นโรควิตกกังวลเนี่ยเกิดจาก การที่ เขา ไม่เป็นอันกินอันนอนเพราะมีจิตใจห่อเหี่ยวเพราะอย่างงู้นอย่างนี้ พอไม่เป็นอันกินอันนอนปุ๊บเราก็ต้องมาปรับการกินการนอนก่อนไงก็อาจจะต้องใช้ชีวิต ให้เป็นรูปแบบให้เป็นแพทเทิร์นมากขึ้น กินให้เป็นเวลานอนให้เป็นเวลาลุกขึ้นมาใส่ใจตัวเองออกกำลังกายให้เป็นเวลา พักผ่อนให้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนอาจจะต้องลดการบริโภคคาเฟอีน เพราะว่าดื่มคาเฟอีนมากมันทำให้นอนได้น้อยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ นอกจากนั้นการปรับเปลี่ยนเนี่ยยังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการฝึกหายใจ ผมมักจะบอกว่าสำหรับคนที่เป็นแพนิคเนี่ยถ้าท่านเจออะไรที่แบบ มันกระทบมาปุ๊บเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ย แม้เรารู้ตัวนะฮะมันควบคุมไม่ได้ นะฮะที่จะหัวใจเต้นแรงที่จะหายใจถี่ขึ้นดังนั้นเราจะต้อง ฝึกหายใจไว้ก่อนนะครับในคลิปอื่นก็มีนะครับไปลองดูได้ว่าผมสอนฝึกหายใจเนี่ยเช่น2 2 3 3 4 4นะฮะ4 8 4อะไรอย่างเงี้ย12พวกอย่างเงี้ยนะฮะมีหมดแล้วลองดูนะครับ อยากจะ สื่อสารกับทุกท่านเลยนะฮะว่า จริงๆปัจจุบันนี้เนี่ย ผมว่าคนเครียดมากขึ้นนะครับ แล้วพอเครียดมากขึ้นเนี่ย จิตใจอ่ะมันก็จะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะดังนั้นข้อมูลทั้งหมดท่านได้ฟังแล้วลองเอากลับไปเช็คดู ตัวเราเองคนใกล้ตัวเรา มีอะไรที่เขาเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยโปรดใส่ใจใส่ใจตัวเองใส่ใจคนรอบข้างอย่านิ่งดูดายแล้วจัดการดูแลกัน